อันนี้สุกยังตัวนี้
ค่ะ
เอาให้ตัวหนึ่งนะแต่ตัวใหญ่ๆหน่อย
ได้ เอาตัวใหญ่ๆได้เลยเอาตัวแซ่บๆให้
ได้ เนี่ยตัวนั้น
ได้
นี่เป็นไก่ย่างสวนกวางนะเอ้ยไก่ย่างเขาสวนกวาง เนี่ยด้านใน
ได้ได้เลย
อันนี้จะเป็นปีกไก่ อันนี้คืออะไรครับเนี่ยเป็นตับกับไส้
อันนี้คือ ใช่ตับไตไส้
อ๋อรวม ไม้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง กอล์ฟ Street food Thailand เผื่อว่าเราพอ Channel นะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านส้มตำอ่าน้องนิ่มนะคะส้มตำแอวมองนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า เพราะตอนนี้ก็เราอยู่ที่เส้นจะไปเส้นกาฬสินธุ์ได้นะคะเขาเรียกว่าเส้นจะไปวัดเอ่อวัดท่าสองขอนนะคะจับพิกัดเส้นนี้ได้ แล้วก็จะเห็นป้ายตรงร้านขายไก่ย่างแล้วก็ส้มตำที่นี่เลยนะคะหาพิกัดไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันป่ะแล้วพร้อมกับจะไปสั่งอาหารว่าเราจะกินเมนูอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้คือหิวบักคักเลยท้องหอนแดดไปหาหมึงนางก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
เคยมาถ่ายอยู่ที่นี่แต่นานแล้ว
เคยมาถ่ายอยู่นานแล้วใช่ไหม
นี่อันนี้เป็นไก่ย่างสวนกวางนะโอ้โหนี่อันนี้อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไก่ย่างร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบบาทนะ โอ้โหดูน่ากินมากทุกคน นี่เขาจะขายช่วงเช้านะอันนี้มาแต่เช้าเลยวันนี้ ที่นี่ปลาเผาเลยนะฮะ
เดี๋ยวดูให้แป๊บนึง
อันนี้สุกยังตัวนี้
ค่ะ
เอาให้ตัวหนึ่งนะ
ได้
แต่ตัวใหญ่ๆหน่อย
เอาตัวใหญ่ๆได้เลยเอาตัวแซ่บๆให้
ได้ เนี่ยตัวนั้น
ได้
นี่เป็นไก่ย่างสวนกวางนะเอ้ยไก่ย่างเขาสวนกวาง เนี่ยด้านในก็จะเป็นส้มตำนะร้านที่ผมเคยมาถ่ายแล้วนะเป็นครั้งที่สองนะ นี่ดูดูไก่ฉ่ำๆเลย
ได้ได้เลย
อันนี้จะเป็นปีกไก่ อันนี้คืออะไรครับเนี่ยเป็นตับกับไส้
อันนี้คือ ใช่ตับไตไส้
อ๋อรวม ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ยี่สิบบาท
อ๋อไม้ละยี่สิบบาทนี่ ร้านนี้ลูกค้าเยอะ เขาเรียกถนนเส้นอะไรนะ
เชียงยืนกาฬสินธุ์
ถนนเชียงยืนกาฬสินธุ์นะนี่อยู่อยู่ติดถนนเลยนะ นี่
พ่อเฮียเฮียสับได้ไหมคะของเฮีย ปีกไก่สับ โอ้ยหอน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 
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะเขาจะสับละ นี่เขาจะมีพวก ไก่ทอดด้วยนะ
เอาด้วยไหม
บ่ เอาหัวออกก็ถึงแล้ว
ร้อนมาก
ต้องมีถุงมือถุงมือ <laughs>
ตรงมือมันแหละ
นี่ไงเฮีย
ร้อนร้อน
แจว
เอาแจ่วนำ จักบาท
อันนี้บ่แถมฟรีเลย
อืม เอาเลย ขึ้นเงิน เจ้าให้พี่กว่านี้เด้อเหรอเจ้าสิ
นี่
ค่าดีกว่านี้อีก
<laughs>
ไม่เป็นไรละค่ะ เราพอใจในสิ่งที่เราเป็น
บ่
ไม่
ต้องสร้างสรรค์
นะครับ
<laughs>
ถ้า ถ้าสร้างสรรค์เราเปลือง
อันนี้อันนี้โครงเท่าไหร่คุณเนี่ย
โครงละสามสิบค่ะ
ของสามสิบบาทเนาะ โอ้ยเขาย่างไก่แล้วเหรอ นึกว่าไก่มันลงแล้ว
ห้าถุงนะคะ
ของของพี่ผู้ชายกลับบ้าน กลับบ้านมีข้าวเหนียวห้าสิบนะคะใส่ถุง
เอาไก่มาก่อน
โอ้ไม้ใหญ่ เป็นคอไก่ใช่ไหมครับ
สิบบาท
ห้าสิบบาท
โคตรไก่
เคยมาถ่ายแล้วแต่นานแล้วนะ
อันนี้ของ
นี่นี่ตำลาว อ๋อตอนนี้ไม่ได้ให้ย้ายนั่งด้านหลังไม่ใช่ไหมพี่ให้ย้ายนั่งด้านหน้า เมื่อก่อนให้นั่งด้านหลังไหมไม่ใช่ใช่ป่ะ เอาให้นั่งอ๋อด้านหน้าตลอดอืม แสดงว่าคนละร้านกัน จำผิด
พี่ไปร้านไหนมา
โอ้เยอะมากเลย อันนี้เป็นตำอะไรครับเนี่ย
ตำป่าค่ะ
ตำป่าเนาะ ตำป่าก็ครกสี่สิบบาทห้าสิบบาทนะ ใช้วัตถุดิบเป็น มะนาวนะ มะนาวเป็นลูกนะวัตถุดิบ คุณพี่ชื่ออะไรนะคุณพี่อะ
ชื่อนิ่มค่ะ
พี่นิ่มเนาะอ๋อนี่ของร้านนะ โอ้เนี่ยน้ำปลาร้าหอมมาก ปลาร้านี่ต้มเองนะพี่เนาะ
จ้า
โอ้ถึงฉ่ำมากเลย
อันนี้เป็นตำป่า
โอเคครับอ่าเป็นของผมใช่ไหม
ใช่
โอเค แล้วผมเสิร์ฟให้ นะครับผมนี่เสิร์ฟให้ผู้สาว
พี่สาวจ้า พี่สาวจ้า
อันนี้โสดไหมเนี่ยสองคนนี้โสดนะ
คนนี้สดไหม
สดค่ะ
อัน
คนนี้โสดไหม
สดค่ะ น้ำอาบไหม
นะเอ้ยผมว่า
อาบอยู่
โอ้เห็นเห็นทั่วโลกกันทำเล่นไป
พี่เอาอะไรเพิ่มไหม
เอาอะไรเพิ่มไหม ไม่เอา ครับผมเอา ผัดหมี่เพิ่ม
เดี๋ยวใส่จานใส่จานไหม ได้
เอาไส้หนึ่งกันแหละ อันนี้ผัดหมี่ถุงเท่าไหร่ สิบบาทนะ
หนาไม่ไงก็กอง
อ๋อผัดหมี่
หนาเต็มกระดานเห็นกอง
นี่ก็ สั่งมานะก็มี เป็นตำตำป่านะแล้วก็เป็น
ตำธรรมดาค่ะ
ไก่ไก่เขาสวนกวางนะแล้วก็เป็นตำลาว ช่วงนี้เป็นช่วงเช้าอยู่เพราะลูกค้ายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ มาดูพี่เขาพี่นิ่ม
เนี่ยสั่งกลับมาติดตามไหม
เดี๋ยวกลับบ้านนะ
นี่เป็นตำลาวกลับบ้าน
ตำลาวกลับบ้าน เขาจะมี แถมผักให้ด้วย
ตำลาวแม่ จะตำปลาพี่ก่อนนะ ตำปลาแก๊บด้วยนะ อันนี้เป็นตำป่าแก๊บ
ตำป่าของแก๊ปนะ
น้องนับตักใส่
อันนี้ร้านนี้บริเวณนี้เขาเรียกตรงไหนนะพี่
บ้านแอลมองค่ะ
บ้านแอลมอง อยู่ติดถนนเลยเนาะ
ใช่
เส้นเส้นกระ
เชียงยืน
เชียงยืนเนาะ อืม
ครับ ตำน้ำพนักกันเด้อ ฮะ
เขาจะแยกโคกนะก็จะมีตำไทยปลาร้ากับบางคนไม่กินปลาร้านะแยกโคกนะ แล้วลูกค้าเข้าแล้วนะโอ้โห ที่นั่งก็สะดวกสบายนะมีที่นั่งให้นั่งกินนะนี่ เขาจะเข้าแก๊ปด้วยนะ มีแก๊ปไลน์แมน สามารถสั่งในแอปได้นะมีมีมีไลน์แมนใช่ไหมพี่
ไม่มีค่ะ
อ๋อมีแต่แก๊ปอย่างเดียวอ๋อแก๊ปอย่างเดียว
มีมีแต่แก๊ปอย่างเดียวเพราะว่าทำไม่ทัน
ครับผม
อันนี้จะเป็นออเดอร์ของลุงอนันต์
ครับผมออเดอร์อ๋อนี่คือออเดอร์เนาะที่เขาสั่งไว้
พ่อเหรอปัว
โหนี่โหนี่เป็นถังเลยนะทุกคนนี่ออเดอร์ที่ที่ลูกค้าสั่งไว้นะนี่เขาจะเขียนชื่อไว้เลยเป็นชุดเป็นชุดนะนะอันนี้เป็นของแก๊ปนะฮะทำไม่ทันเลยอันนี้ขนาดช่วงเช้านะทุกคน
อีกเด้อตำลาว
ออเดอร์เข้ารัวๆเลยนะขายดีมากร้านนี้
ที่ตำลาวอยู่ดี
อันนี้ อันนี้ตำของหนาโรงพยาบาล
พี่เนมเปิดร้านมากี่ปีแล้วนะ
โอ้มาอยู่สี่ห้าปีแล้ว
สี่ห้าปีแล้วนะ
ป้าพี่เขาเอานี่เดี๋ยวบินบินไหน
มีแยกน้ำด้วย
อันนี้แยกน้ำเป็นตำซั่ว
ใช่ เป็นตำซั่วเนาะ
ตำซั่วแยกน้ำ
กลับบ้านแยกน้ำแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะสามารถสั่งได้
เอาหน้าสร้างขอสวยแต่โดนๆไหม
แล้วคนสุดท้ายแล้วจะเป็น ปลาอร่อยปะ
อันนี้จะเป็นตำลาว
นี่เป็นตำลาวเนาะกลับบ้านตำลาวกลับบ้าน
พี่นุ้ยตำลาวหน่อยเดี๋ยวไปเบียกตำลาวของหมูอันนั้นตำทะเลตำข้าวโพดทะเลสุก
ออเดอร์อ๋อนี่กินที่นี่นะพี่นะ
อ่าอันนี้หน้าโรงพยาบาลศูนย์
หน้าโรงพยาบาลอ๋อครับผมหน้าโรงพยาบาลศูนย์
ตำลาวครบแล้วแต่ว่าเหลือแค่หน้าโรงพยาบาล
เดี๋ยวเหลือน้ำตำอีกน้ำหนึ่งตำว่าเป็นเจียว
ไม่มีสองครกนะ
ใส่จานใส่จานไม่ต้องเบิ้ง ใส่จานเรียบร้อย
นิ่งลงนิ่งลง เออหมุนลง ไม่ต้องหมุน
โอ้ไม้ใหญ่มาก นี่เกาไก่ไก่สวนกวางเขาจะนี่นะเป็นไก่ที่น่ากินมากแล้วก็เหลืองมันจะ กินหนังมันจะเหลืองนะใช่
เหลืองชมพู
เสน่ห์ของเขาคือหนังเหลืองนะ แต่ช่วงเที่ยงนี่หูแน่นเลยนะลูกค้านะ
บางลูกค้าบางวันไม่บางวันมาแต่ตีห้านะคะเพราะน้องเขาเปิดแต่ตีห้าเลย
เยอะ ครับผม โอ้เปิดแต่ตีห้าเลยเหรอ
ใช่
แล้วแล้วปิดกี่โมงห้าโมง
ก็แล้วแต่ลูกค้าลูกค้าสะดวกจะมานั่งกินก็ไม่ได้ว่าเพราะว่าแม่ค้าก็ชิว
อ๋อ ครับผมแม่ค้าชิวๆใช่ไหม
ๆค่ะ แต่ถ้า ของหมดจริงๆถึงจะปิด
ครับผม
แต่เราก็เอามาเผื่อ
ครับ
แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเราไม่ได้รีบ
แล้วแต่ลูกค้าเลยได้หมด
ค่ะทุกคนอิ่มแล้วอิ่มทองอิ่มใสอิ่มบักคักบักแน่พี่น้องค่ะกาวาสิกินบ่เบิดเด้อสั่งบักหลายแห้งพี่น้องค่ะเบิดคือเกาเกียมมินลิงพี่น้องค่ะเสียบแห้งนะคะสั่งไปตั้งเยอะแยะเลย รวมบิลแค่สองร้อยเจ็ดสิบบาทเองทุกคนทั้งข้าวทั้งทุกอย่างเลย
ใช่ราคาถูกมาก
ถูกมากจนตกใจขายถึงแห้งพี่น้องค่ะ ถ้าใครได้ชมคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ช่อง กอล์ฟ Street food Thailand แต่ว่าเราขอ channel นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาเส้นทางนี้อย่าลืมมาแวะอุดหนุนและก็ชิมร้านส้มตำนะคะ คุณนิ่มนะคะ แถวนี้เลยนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ครับขอบพระคุณพี่นิ่มมากนะครับนี่เจ้าของร้านดูย่างเองเลยนะ <laughs> ค่รับ
ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปคะ